ทีนี้จะพาไปแลบรรยากาศการซื้อขายอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์นะคะเห็นว่าคึกคักเลยค่ะร้านค้าทางปลีกและส่งในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ตอนนี้ก็ต่างสั่งอุปกรณ์เล่นน้ำสงกรานต์มารองรับพี่น้องประชาชนซึ่งคาดว่าปีนี้ยอดขายจะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศที่ร้านสตางค์กิฟต์ช็อปถนนเชื่อมรับอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะผู้ประกอบการแล้วก็พนักงานก็ต่างกำลังจัดอุปกรณ์เล่นสงกรานต์ที่ได้มีการคัดสรรมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะคะอย่างเช่นปืนฉีดน้ำมีกระเป๋ากันน้ำก็มีนะคะพวงมาลัยพลาสติกมันที่เราใช้ก็ยัง
อืม ค่ะ
ทั้งขั้นน้ำทั้งพลาสติกแป้งดินซ้อพองดินซ้อสีพร้อมกับน้ำออฟที่คาดผมดอกไม้ก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
เน็ตติดผมดอกไม้มงกุฎดอกไม้หลากหลายสีสันนะคะก็นำออกจากกลองดาดมาวางตกแต่งร้านพร้อมจำหน่ายให้กับลูกค้าต้อนรับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ค่ะโดยอุปกรณ์เล่นน้ำที่ขายดีทุกปีนะคะเห็นจะเป็นปืนฉีดน้ำค่ะโดยทางร้านแนะนำมาขายในหลากหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายราคาขึ้นอยู่กับดีไซน์แล้วก็ขนาดที่แต่ละปีก็จะมีรูปแบบแปลกๆและใหม่ๆเอามาออกมาเอาใจลูกค้าอย่างกลุ่มเด็กๆปืนฉีดน้ำสะพายหลังก็มีแบบกระเป๋านักเรียนนะคะที่ใช้งานสะดวกแล้วก็ได้รับความนิยมมาหลายปีจนพ่อแม่เนี่ยต้องควักเบี้ยในเป้าเนี่ยจ่ายตังค์อย่างแน่นอนเลยนะคะหรือว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะก็จะเป็นปืนฉีดน้ำสะพายรุ่นห้าห้าศูนย์ศูนย์ก็จะขายดีนะคะนั่นแหละเบรกอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลสิงคโปร์เขาจะชอบมากเป็นพิเศษเพราะอะไรรู้ไหมแรงมันดี
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ฉีดได้ไกล
ซึ่งมันใหญ่ด้วย เก็บน้ำได้เยอะอืม
ใช่กลุ่มผู้ใหญ่ก็จะเน้นซื้อคั้นแล้วก็ทั้งพลาสติกค่ะเพื่อจะนำไปเล่นน้ำกันในครอบครัวรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะส่วนพวงมาลัยดอกไม้พลาสติกที่คาดผมนี่น่ารักมากเป็นมงกุฎดอกไม้
อื ม ค่ะ
รวมถึงเปากันน้ำทั้งแบบสะพายแล้วก็ที่คาดเอวลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาหาหาซื้อไว้นะคะเพื่อจะให้เข้ากับเสื้อผ้าลายซีซันในช่วงสงกรานต์ค่ะ
นางจิราพร วงศ์จตุรพิธพรค่ะ เป็นเจ้าของร้านสตางค์กิฟต์ช็อปนะคะ ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มสั่งอุปกรณ์เล่นสงกรานต์มาตั้งแต่ต้นปี เพราะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ก็ได้จัดงานสงกรานต์ขึ้นเป็นหนแรกด้วย หลังจากที่หยุดจัดกิจกรรมไปในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ
อืม
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย สิงคโปร์พอทราบข่าวจากการประชาสัมพันธ์ ก็คาดว่าจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นจำนวนมากเลยด้านพ่อค้าแม่ค้าในอำเภอหาดใหญ่ค่ะต่างก็เลยจับจองสถานที่ในการจำหน่ายเครื่องเล่นสงกรานต์ให้นักท่องเที่ยว ช่วงนี้เนี่ยจึงมาเลือกซื้อสินค้าที่ร้านกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้ามาซื้อแบบส่งเนี่ยเพื่อเอาไปขายต่อนะคะ ส่วนลูกค้าปลีกค่ะก็มีบ้างประปรายค่ะ โดยทางร้านเนี่ยได้สั่งสินค้าก่อนช่วงเทศกาลทำให้ได้ราคามาไม่สูงมากค่ะ
อืม
ก็เลยสามารถเอามาขายในราคาไม่แพงให้ลูกค้าได้อ่า
นี
สามารถจับต้องได้
่ ค่ะ
เริ่มต้นได้หลักสิบค่ะไปจนถึงหลักร้อย
จริงเหรอ
อย่างปืนฉีดน้ำเนี่ยพี่ส้มโอ
เท่าไร
สิบเจ็ดบาทอืม
อุ๊
น่าจะเป็นกระบอกแบบ
ย
อ่า เล็กๆนะเริ่มต้นที่สิบเจ็ดบาท
ค่ะ
พวงมาลัยพลาสติกนี่เหมือนที่เราใช้นี่นะพวงละสิบบาทค่
เท่าไร โอ้โฮ
อืมทีนี้มงกุฎแล้วก็เทขาดผมดอกไม้ยี่สิบบาทเอง
อืม
กระเป๋ากันน้ำมีหลากหลายราคาแล้วแต่รูปแบบนะทางนี้ค่ะก็เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ซื้ออุปกรณ์เท
อ๋อเต็มพิกัดเลยค่ะคิดว่าคือน่าจะมีแบบนักท่องเที่ยวเยอะค่ะก็คือมีทั้ง แป้งปืนฉีดน้ำมาลัย
อ่าเพื่อไปเล่นสงกรานต์อย่างสนุกสนานเพื่อที่จะสร้างสีสันให้กับบรรยากาศช่วงเทศกาลสงกรานต์ในหาดใหญ่ค่ะ
ก็คือออกทุกตัวเลยที่เกี่ยวกับสงกรานต์ตอนนี้มาหากันเยอะค่ะ มีมีมีมาเลยเก่งค่ะเดี๋ยวนี้มาหาร้านขายส่งเองก็เยอะค่ะ <laughs> เดินมาหาตั้งแต่ยังไม่สงกรานต์เลย น่าจะเยอะอยู่นะ เพราะว่าดูจากที่ว่าแม่ค้าอะไรที่เตรียมกันนะทุกคนก็คือคาดหวังกันเยอะเลย แต่ละคนก็คือ เอ่อเริ่มตั้งแต่จองที่เลยค่ะ เพราะว่ามาพูดอุ้ยนี่ก็จองที่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยจะหาซื้อของแล้วนะ ดูเขาตื่นเต้นกันนะคะดูท่าทางแบบคาดหวังกันเยอะ อันนั้นดีค่ะดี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 ก็คือตอบรับดีทุกปีอะค่ะ แต่คิดว่าปีนี้ก็คือน่าจะดีอยู่ อันอันคิดไว้เหมือนกันนะอันอันเยอะ แล้วพอแม่ค้าก็ตื่นเหมือนแม่ค้าก็ตื่นเต้นกันใหญ่อะปีนี้จะได้ขายของ <chuckles>